อสูรสัตว์เลี้ยงรูปร่างมนุษย์งั้นเหรอ มันระดับไหนล่ะ อีตุหมู่จ้องอาร์ตแอนเจิลตาไม่กระพริบ ขนาดเขาเป็นหลานกึ่งเทพ เขายังไม่มีโอกาสได้เห็นสัตว์เลี้ยงรูปร่างมนุษย์เลย ก็แค่ระดับเลือดศักดิ์สิทธิ์ หานเฉินพูด อีโตหมู่ยืนมองอาร์ตเอนเจิลกินซากของไทรเซราทอปสำหรับเขามันยากจะจินตนาการว่าเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆแค่นี้ จะกินไทรเซราทอปหมดไปกว่าครึ่งแล้วในเวลาไม่นาน อีโตหมู่หันหลังกลับไปมองหานเฉินที่กำลังกินบาร์บีคิวอยู่ ด้วยความรู้สึกที่ซับซ้อน ในฐานะหลานของนักการเมืองที่เป็นกึ่งเทพ เขาเคยเห็นคนเก่งๆมาเยอะ แต่กระนั้นแล้วเขาไม่เคยเห็นใครที่มีสัตว์เลี้ยงที่มีรูปร่างเหมือนมนุษย์ในระดับเลือดศักดิ์สิทธิ์มาก่อนเลย และที่สำคัญเขาไม่เคยเห็นใคร เอาเนื้อเลือดศักดิ์สิทธิ์ให้สัตว์เลี้ยงกินมาก่อน ทรัพยากรบนทุ่งน้ำแข็งมีอยู่อย่างจำกัดมาก ถึง monster ตัวนี้จะมีขนาดใหญ่กว่า แต่ไงมันก็เป็นแค่ monster เลือดศักดิ์สิทธิ์ การให้สัตว์เลี้ยงกินเป็นเรื่องที่เกินไปสำหรับอีตงหมู่ มันใกล้ได้เวลาที่ฉันต้องกลับไปที่สหพันธ์ดวงดาวแล้ว ไว้เจอกันวันหลัง หลังจากที่อาร์ตเอนเจิลกินเสร็จแล้วหานเฉินก็บอกลาทันที แม้ตราบใดที่จีรานั้นยังไม่ได้เรียกตัว เขาก็ถือว่ามีเวลาอย่างไม่จำกัด แต่ไงเขาต้องกลับไปหาเธออยู่แล้ว เพื่อไม่ให้เธอเป็นกังวล ฉันก็คงต้องกลับเหมือนกันนะนะ งั้นพวกเราไปพร้อมกันเลย แม้จริงๆแล้วอีตุหมูจะไม่ต้องการจะกลับตอนนี้ แต่เขาต้องการหาข้อมูลเกี่ยวเบื้องหลังของหานเฉิน เขาอยากจะรู้ว่าหานเฉินเป็นใครกันแน่ ทั้งสองคน teleport ไปที่สหพันธ์ดวงดาว ด้วยเครื่อง teleport ที่เมืองสตาร์วิล หลังจากกลับมาอีตุหมูก็สืบข้อมูลเกี่ยวกับหานเฉินทันที ข้อมูลที่ไม่ได้อยู่นอกเหนือความคาดหมายของอีตุงหมู หลังจากที่อีตุงหมูดูข้อมูลหานเฉินแล้ว อีตุงหมูรู้สึกว่ามันแปลกๆ ถ้าดูจากฐานะครอบครัวหานเฉินแล้วเขาถือว่าเป็นคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ที่ไม่น่าจะไปได้ไกลถึงขนาดนั้น จากข้อมูลที่ได้มาสิ่งที่น่าจะมีผลบวกต่อเขามากที่สุดก็คือแฟนของเขา จีเยรัน แต่อย่างไรก็ตามแม้ตระกูลจีจะเป็นตระกูลที่ใหญ่และมีอิทธิพล แต่หานเฉินก็เพิ่งจะรู้จักจีเยรันตอนที่อยู่โรงเรียนทหาร ก่อนหน้านั้นเขายังไม่เคยได้รับความช่วยเหลือจากตระกูลจี แม้แต่ตอนนี้ก็ตามตระกูลจีไม่น่าจะให้ความช่วยเหลือหานเฉินมาก เพราะเขาและจีรันยังไม่ได้แต่งงานกัน แค่เด็กหนุ่มแบบนี้ไม่มีค่าพอให้ตระกูลจีสนับสนุน ถึงจีรันจะยอมแต่งงานกับหานเฉิน แต่หานเฉินจะได้รับการสนับสนุนหรือเปล่ายังไม่รู้เลย ยิ่งอ่านข้อมูลที่ได้มามากเท่าไหร่ อีตหมู่ยิ่งสับสนเกี่ยวกับหานเฉิน เขาลองคิดดูว่าตัวของเขาถ้าเป็นหานเฉินแล้วแล้วก็ เขาก็คงจะไม่มีทางไปได้ไกลถึงขนาดนี้ ที่สำคัญตามข้อมูลที่เขาได้รับมา หานเฉินเพิ่งจะเข้ามาใน God Sanctuary เขตสองได้ไม่ถึงปี การที่เขามีระดับความแข็งแกร่งขนาดนั้น ในพื้นที่ที่มีทรัพยากรจำกัดอย่างทุ่งน้ำแข็งได้ เป็นเรื่องที่เหลือเชื่อสำหรับอีตุงหมู่ เขาทำได้ยังไงกัน อีตุงหมู่ขมวดคิ้ว หานเฉินกลับไปที่ยานเดฟเน่ เขาพยายามจะไปหาเจรัน แต่ทว่าประตูทางเข้าถูกแอนนี่ยืนขวางไว้อยู่ พวกเราทั้งคู่ต่างเป็นบริการเหมือนกัน ทำไมเธอถึงได้มาขวางทางฉัน หานเฉินหัวร้อนขึ้นมาทันที เพราะตั้งแต่แอนนี่มาอยู่ที่นี่ เขามีเวลาให้จีรันน้อยมาก ก็เพราะว่าฉันบอกว่าไม่ แอนนี่พูดอย่างเยือกเย็น แล้วถ้าฉันจะเข้าไปให้ได้ล่ะจะเป็นยังไง หานเฉินเริ่มหมดความอดทนกับผู้หญิงคนนี้แล้ว นายก็ลองดูสิ แอนนี่มองหานเฉินด้วยสีหน้าไร้ความรู้สึก ราวกับมองซากศพเท่านั้น ในตอนนี้หานเฉินต้องการจะเข้าไปให้ได้ แม้ต้องใช้กำลังก็ตาม ที่แอนนี่หยิ่งขนาดนี้เพราะว่าเธอคือผู้เป็นเลิศ ซึ่งมันทำให้หานเฉินรู้สึกโกรธมาก แต่อยู่ๆประตูของเจรันก็เปิดออก และเจรันก็เดินจับมือหานเฉินเอาไว้ แล้วก็พูดกับแอนนี่ว่าพันเอกแอนนี่ เขาเป็นบริการของฉันเหมือนกัน เขามีสิทธิ์จะมาพบฉันได้ตลอดเวลา ดิฉันต้องขออภัยคุณจีด้วย เพื่อที่ฉันสามารถปกป้องคุณได้ให้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉันต้องสกัดกั้นสิ่งไม่น่าไว้วางใจทุกอย่างแอนนี่พูด ได้โปรดพันเอก นี่คือยานเดฟเน่ของกองทัพ และหานเฉินก็ไม่ใช่คนที่ไม่น่าไว้ใจ จีรันพูด แอนนี่ไม่ได้พูดอะไร แต่ท่าทีของเธอไม่ได้ดูเปลี่ยนไปเลย ราวกับว่าคำพูดของเจรันนั้นไม่มีผลกับเธอ ฉันบอกแล้วว่าอย่าไปมีเรื่องกับหล่อน หล่อนอาจจะฆ่านายได้นะ เข้าใจไหม จีรันนั้นย้ำเตือนหานเฉินแล้ว เป็นแค่บริการมีสิทธิ์อะไร ดูเหมือนหล่อนจะไม่เคารพคำพูดของเธอด้วยซ้ำ หานเฉินพูด ในทางเทคนิคแล้วหล่อนก็คือบริการของฉัน แต่อย่างไรก็ตาม ตำแหน่งของฉันในตอนนี้ยังไม่คู่ควรที่จะได้รับบริการระดับนี้ ที่หล่อนมาเป็นบริการของฉันก็เพราะว่าครอบครัวของฉันเป็นคนจัดการให้ เพราะฉะนั้นแล้วหล่อนคงจะไม่ฟังคำพูดของฉันเท่าไหร่หรอก จีรานพูดขณะเอนตัวพิงหานเฉิน ยังไงก็แล้วแต่หล่อนกำลังทำหน้าที่ดูแลความปลอดภัยให้ฉัน นายอย่าไปยั่วยุเธออีกก็แล้วกัน หานเฉินพยักหน้า เขารู้ดีว่าความปลอดภัยของจีรานนั้นขึ้นอยู่กับแอนนี่ เนื่องจากว่าเขามักจะไป God Sanctuary บ่อยๆ ทำให้เขามีเวลาคุ้มกันเธอน้อยมาก ในตอนที่หานเฉินออกจากห้องจีรัน มันก็เป็นเวลากลางคืนแล้ว แต่แอนนี่ยังคงยืนเฝ้าอยู่หน้าประตูดูจากท่าทางของหล่อนแล้ว เธอคงไม่ได้ขยับตัวเลยในช่วงหลายชั่วโมงที่ผ่านมา ผู้ชายอย่างนายเป็นที่น่าอับอายในหมู่ทหาร เมื่อหานเฉินก้าวออกมาจากห้อง เขาได้ยินเสียงที่แอนนี่พูดทันที เธอกำลังพูดถึงฉันงั้นเหรอ หานเฉินหันไปทันที เขามองหน้าแอนนี่และถาม ผู้ชายที่เกาะผู้หญิงคือพวกที่ทุเรศที่สุด แอนนี่พูด หานเฉินมองตั้งแต่หัวจรดเท้า แต่เขาไม่ได้พูดอะไร นายมองอะไร แอนนี่รู้สึกอึดอัดเมื่อหานเฉินมายืนมอง ถึงฉันจะอยู่โดยเกาะผู้หญิง มันก็น่าจะดีกว่าเธอนะ ที่ไม่มีผู้ชายให้เกาะ ฉันคิดว่าเธอควรจะอยู่เป็นโสดแบบนี้ไปจนวันตาย หานเฉินพูดอย่างจริงจัง อืม นาย แอนนี่ตัวสั่นด้วยความโกรธ เธอคิดว่าเธอสูงส่งกว่าฉันเพราะว่าเธอเป็นผู้เป็นเลิศงั้นเหรอ ถ้าฉันเป็นผู้เป็นเลิศ ฉันสามารถฆ่าเธอด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว หานเฉินเบ้ปาก ฉันจะรอวันที่นายเป็นผู้เป็นเลิศ และมาดูกันว่านายจะมีปัญญาพอฆ่าฉันด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวหรือเปล่า ใบหน้าแอนนี่เริ่มมืดมน ดูเหมือนว่าเธอนั้นจะไม่ใช่คนที่ตอบโต้เก่ง ตอนนี้เธอโกรธมากแต่เธอไม่รู้จะตอบโต้หานเฉินยังไงดี ความจริงแล้วเหตุผลที่แอนนี่เกลียดหานเฉินก็เพราะว่าพ่อของเธอนั้นด่วนชีวิตเร็วเกินไป ทำให้เธอต้องอยู่กับแม่สองคน หลังจากนั้นแม่ของเธอก็หาสามีใหม่ ในตอนแรกๆเขาปฏิบัติกับเธออย่างดี เขาเป็นคนที่ขยันทำงาน แม้ตอนนั้นแอนนี่ยังจะเล็กอยู่ แต่เธอคิดว่าเขาเป็นคนดี แต่ใครจะรู้ว่าเขาเป็นเพียงคนเจ้าชู้ และเขายังคงเป็นนักต้มตุ๋นหลอกลวงด้วย ไม่กี่วันก่อนที่เขาจะแต่งงานกับแม่ของแอนนี่ เขาได้ขโมยของมีค่าไปจนหมด ทำให้แม่ของเธอไม่เหลืออะไรเลย ชีวิตของเธอและแม่เธอต้องลำบากมาหลังจากนั้น เมื่อโตขึ้นมาเธอเกลียดผู้ชายประเภทนี้มาก ยิ่งเธอรู้ว่าหานเฉินมาที่ยานเดฟเน่ได้เพราะจีรันด้วย มันยิ่งทำให้เธอนั้นมีอคติกับหานเฉินมากยิ่งขึ้น ไม่เห็นจะต้องรอให้ถึงตอนนั้นเลย ถ้าเธอกล้าก็ลองมาดูกับฉัน ฉันจะพิสูจน์ให้เธอดูว่าเธออ่อนแอแค่ไหน ถ้าพวกเรามีเงื่อนไขที่เท่าเทียมกัน หานเฉินพูด นายต้องการอะไร แอนนี่คิดว่าหานเฉินต้องการจะให้เธอกดระดับความแข็งแกร่งให้พอๆกับเขา และต่อสู้กันซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นแล้วเธอคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ถึงเธอกดระดับความแข็งแกร่งให้เท่ากับหานเฉินแล้ว เธอคิดว่าเธอสามารถชนะเขาได้อย่างแน่นอน ไปห้องฝึกซ้อมตอนนี้เลยหานเฉินพูดและเดินไปที่ห้องฝึกซ้อม ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลา แอนนี่ไม่ขยับตัว อะไรเธอกลัวงั้นเหรอ หานเฉินมองแอนนี่ด้วยสายตาดูถูก แอนนี่ไม่สนใจ ตอนนี้ฉันยังอยู่ในช่วงทำงาน อีกสามชั่วโมงฉันจะไปหานายที่ห้องฝึก ตกลงฉันจะรอหานเฉินประทับใจในความตั้งใจการทำงานของแอนนี่มาก เธอทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ถ้าเป็นแบบนั้นแล้วเขาไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยของจีรานต่อไป หานเฉินกลับไปที่ห้องก่อนเพื่อรอให้ถึงเวลานั้น เขาจับด้วงที่กำลังเดินไปทั่วห้องดู มันไม่ได้กินหรือดื่มน้ำอะไรเลย แต่มันสามารถมีชีวิตอยู่ได้ หานเฉินพยายามป้อนอาหารหลายๆอย่างแล้ว แต่มันไม่สนใจเลย หานเฉินสงสัยว่ามันมีชีวิตอยู่ได้ยังไงกัน ในเมื่อมันไม่กินอะไร เมื่อหานเฉินไปถึงห้องฝึกแล้วเขาก็เห็นแอนนี่เปลี่ยนจากชุดทหาร เป็นชุดสูทสำหรับการต่อสู้ มาเริ่มกันเลย แอนนี่พูดอย่างไร้อารมณ์ความรู้สึก เมื่อเห็นหานเฉินกำลังเดินเข้ามาเธอคิดจะทำอะไร หานเฉินยังคงยืนอยู่ข้างนอก นายไม่ต้องการจะให้ฉันกดระดับความแข็งแกร่งต่อสู้กับนายงั้นเหรอ หรือว่าตอนนี้นายปอดแหกซะแล้ว แอนนี่พูดอย่างดูถูก พี่สาว ฉันยังไม่เคยพูดแบบนั้นเลยนะ ถึงเธอจะกดระดับความแข็งแกร่งให้ลดลง แต่ไงประสิทธิภาพของสายตา และปฏิกิริยาการตอบสนองก็ไม่ใช่สิ่งที่สามารถลดหรือเพิ่มได้ ฉันคงไม่โง่ถึงขนาดสู้กับเธอทั้งนั้นแบบนั้นหรอก หานเฉินพูด แล้วตกลงนายจะเอายังไงกันแน่ แอนนี่ขมวดคิ้ว ตอนอยู่ในกองทัพเธอได้เรียนมวยทหารมาบ้างไหม หานเฉินพูด ถ้าฉันเรียนมาแล้วมันจะมีอะไรล่ะ แอนนี่ถาม ถ้าเธอเรียนมาแล้วมันก็ง่ายมากที่เราจะสู้กันแบบปัญญาชน ฉันจะพูดว่าจะเคลื่อนไหวยังไง และเธอเองก็สามารถพูดการเคลื่อนไหวของเธอได้เช่นเดียวกัน พวกเขาใช้เทคนิคจากมวยทหารเป็นการตัดสินแพ้ชนะ แบบนี้ฟังดูยุติธรรมใช่ไหมล่ะ หานเฉินพูด การต่อสู้ควรจะเน้นไปที่ปฏิกิริยาการตอบสนองหรือความยืดหยุ่น ถ้าเราแค่พูดเฉยๆแล้วเราจะหาผู้ชนะได้ไงกัน แค่ขยับปากก็ไม่สนุกหรอก แอนนี่ขมวดคิ้ว งั้นก็แค่บอกว่าเธอไม่กล้ามาดวลกับฉัน ถ้าเธอไม่กล้าก็กลับไปได้เลย แล้วต่อไปก็อย่าขวางทางฉันอีก หานเฉินพูด ตกลงฉันจะรอดูว่านายมีลูกไม้อะไร แอนนี่ไม่เชื่อว่าหานเฉินจะมีเทคนิคมากกว่าเธอ สุภาพสตรีเชิญก่อนเลยหานเฉินดูผ่อนคลายมาก เขามีความมั่นใจเต็มเปี่ยม แค่พูดเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวอย่างเดียว เขาคิดว่าเขาชนะแน่นอน ถ้าตัดปัจจัยอื่นทิ้งทั้งหมด และเหลือแค่การเคลื่อนไหว มันก็เหมือนการเล่นหมากล้อม ถึงแต่ละคนจะลงได้หนึ่งตาหนึ่งเม็ดเท่านั้น แต่กลยุทธ์และการคำนวณไร้ขีดจำกัด การจะเอาชนะให้ได้กลยุทธ์คือหัวใจสำคัญ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่หานเฉินถนัด การแข่งแบบนี้ความแข็งแกร่ง ความเร็วและปฏิกิริยาจะไม่มีความสำคัญ แม้แอนนี่จะเป็นผู้เป็นเลิศ แต่การต่อสู้โดยใช้จินตนาการแบบนี้จะกำจัดข้อได้เปรียบของเธอทั้งหมด ส่วนหานเฉินเองที่ถนัดการวางแผนแบบนี้ การคำนวณจะเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบมาก ชกไปที่ใบหน้า แอนนี่พูดและคิดออกมา ชกไปที่ด้านซ้ายของชายโครง หานเฉินตอบอย่างรวดเร็ว ศอกกลับหันตัวลงไปด้านซ้ายเพื่อโจมตีที่คอ แอนนี่รู้สึกอึดอัดเล็กน้อย เธอไม่เคยต่อสู้โดยใช้จินตนาการมาก่อน เธอต้องใช้เวลาคิดอยู่สักพัก ก่อนที่เธอจะพูดออกมา พวกเขาทั้งสองคนผลัดกันพูดไปสามสิบกว่าครั้ง และแล้วแอนนี่รู้สึกว่ามีอะไรผิดปกติไป เธอรู้สึกว่าตอนนี้เธอตกอยู่ในสถานการณ์ที่อันตรายมาก แม้พวกเขาจะผลัดกันพูดการเคลื่อนไหว แต่แอนนี่กลับรู้สึกว่ามันยากกว่าที่เธอโจมตีได้ หลังจากนั้นในการเคลื่อนไหวครั้งที่ สี่สิบสี่ เธอคิดไม่ออกว่าจะหลบการโจมตีของหานเฉินยังไงดี นั่นมันเป็นแค่การพูด ถ้าต่อสู้กันจริงๆ นายไม่มีทางทำแบบนั้นได้ แอนนี่พูด เธอยังไม่ยอมรับความผิดพลาดของเธอ ไม่มีปัญหางั้นเรามาทำเหมือนกับที่เราพูดเมื่อกี้ แต่พวกเราจะไม่ใช้แรง แค่ขยับให้เหมือนกับที่พูดก็พอ ห่านเฉินเดินหน้าไปหาแอนนี่ ตกลงแอนนี่ไม่เชื่อว่าถ้าสู้จริงเธอแพ้ แต่ถ้าว่าหลังจากที่พวกเขาทั้งสองคนต่อสู้กัน มันก็เหมือนกับที่ห่านเฉินพูด แอนนี่ไม่มีโอกาสที่จะหลบ เมื่อถึงการเคลื่อนไหวครั้งที่ สี่สิบสี่ ถ้าเธอไม่ใช้ความแข็งแกร่งและความเร็วที่เหนือกว่า ยังไงเธอก็แพ้อย่างแน่นอน เป็นไงล่ะ ทีนี้เธอเข้าใจหรือยัง ห่านเฉินจ้องมองแอนนี่แล้วพูด นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันสู้ด้วยวิธีนี้ ฉันไม่ใช่คนที่เก่งพูดเหมือนกับนาย แอนนี่ยังไม่ยอมรับ เธอไม่เชื่อว่าเธอจะด้อยกว่าห่านเฉิน ไม่มีปัญหาพวกเราสามารถลองอีกครั้งก็ได้ เอาจนกว่าเธอยอมรับความจริง ห่านเฉินเบ้ปาก ตกลงแต่ครั้งนี้พวกเราจะพูด แล้วขยับตัวตาม แอนนี่คิดว่าที่เธอแพ้ก็เพราะว่าเธอนั้นจินตนาการไม่เก่ง ตกลงห่านเฉินยิ้ม การขยับตัวไม่ใช่สิ่งที่สำคัญ ขอแค่ไม่เอาความแข็งแกร่งออกมาเกี่ยวข้อง แอนนี่ไม่มีวันเอาชนะเขาได้ ทุกคนย่อมมีจุดเด่นและจุดด้อยห่านเฉินเป็นประเภทที่ใช้การคำนวณและสมองในการต่อสู้ค่อนข้างมาก ในขณะที่แอนนี่เป็นประเภทใช้ความรุนแรงเข้าสู้ และเอาชนะคู่ต่อสู้ด้วยพลังที่เหนือกว่า หลังจากสู้กันอีกครั้ง ผลลัพธ์ก็ไม่ได้แตกต่างจากครั้งแรก ครั้งนี้เธอแพ้เร็วกว่าครั้งที่แล้วซะอีก เมื่อถึงการเคลื่อนไหวครั้งที่ สามสิบห้า เธอก็ไปต่อไม่ได้แล้ว จะยอมรับหรือยัง ห่านเฉินถามอีกครั้ง ไม่ แอนนี่กัดริมฝีปากของเธอ เธอไม่สามารถยอมรับความจริงได้ว่าเธอด้อยกว่าห่านเฉิน ถึงจะเป็นด้านที่เธอไม่ถนัดก็ตาม แต่การมาแพ้คนที่เกาะผู้หญิงจนได้ดีแบบนี้เธอยอมรับไม่ได้ งั้นมาลองอีกครั้ง ห่านเฉินยิ้ม แอนนี่มองเขาในแง่ร้ายมาก ดังนั้นไม่มีเหตุผลที่เขาจะต้องยั้งมือให้เธอ แอนนี่พ่ายแพ้ยับเยินพวกเขาต่อสู้กัน สามสิบ กว่าครั้งแล้ว และไม่สามารถชนะได้เลยแม้แต่ครั้งเดียว แม้เธอจะไม่ได้ใช้แรงในการต่อสู้ แต่แอนนี่เริ่มหน้าซีดและมีเหงื่อไหลออกมาจากหน้าผาก เธอไม่มั่นใจเลยว่าทำไมถึงได้แพ้หมดรูปแบบนั้น ทางๆที่เธอก็เป็นฝ่ายเคลื่อนไหวได้ และเป็นคนละจังหวะเหมือนกัน ตอนแรกเธอคิดว่าขอแค่ทำความคุ้นเคยการต่อสู้แบบนี้ เธอจะชนะได้ แต่ผลลัพธ์กลับยิ่งแย่กว่าเดิม ยิ่งเธอยิ่งสู้ต่อไปเธอจะแพ้ย่อยยับยิ่งกว่าเดิม แอนนี่พบว่าเธอด้อยกว่าห่านเฉินมาก ถ้าวัดกันที่ศิลปะการต่อสู้อย่างเดียว ผู้ชายคนที่เธอนั้นดูถูกเหมือนจะเก่งกว่าที่เธอคาดคิดเอาไว้ ตอนนี้เธอเข้าใจแล้วว่าในด้านเทคนิคการต่อสู้ เธอไม่ใช่คู่ต่อสู้ของห่านเฉิน ฉันยอมรับก็ได้ว่าฉันแพ้ แต่มันเพราะว่านายนั้นเรียนมาจากเทคนิคและทฤษฎี ถ้าพวกเราต่อสู้กันจริงๆ ไม่มีทางที่นายชนะฉันได้ แอนนี่รู้ว่าเธอแพ้ แต่เธอไม่อยากจะยอมรับมัน งั้นก็มาสู้กันจริงๆเลยดีกว่า ห่านเฉินพูด